ใช่
แม่น
หาย
คนเฮากว่าสิได้อยู่นำกันได้ฮักแพงกันต้องมีอุปสรรคแหน่จักหน่อยเนาะ
เออ
แม่นบ่อ้ายจอย
โยมื้อนั้นอาจ้อยว่าสิเมื่อบ้านละลูกละอะไรเอ้ยหมดแล้วยังไปดึงแขนไว้ผัวเราเราหักแพง
สายแน่นจ้องเน่าว่า
มือมือมือแดกอะเนาะ
อืมเบาเวียงจนอึ้งเลยมื้อน่ะเนาะ
ง่ายๆซะ ให้บ่เวียนหมายไทยมาบ่เวียง
แม่น เนี่ย
สายแน่นจ้องนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ
เจ้าร้องเพลงไป
แม่นบ่ไอ้จ้อยใส่แน่นจ้องหน้าบ่ไอ้จ้อยย้อนบุญวาสนาแล้วเนาะพ่อตู้จังพ่อกันเนาะ
เออ
ไปหนึ่งเข่าเมื่อเช้าเนี่ยสิตาถามเบิ่งอ่ะไปหนึ่งข่าวเช้า
ไอ้จ้อยแล้วน้อยจ้อย
ไอ้จอยบ่ไอ้จอยบ่คือไอ้หมุด
บ่ได้นึกได้เงินนึ
เออ
เออ
แม่นความพ่อตู้แล้ว
ว่ายันสูบยาใช้แล้วก็เจ้าไปแล้วยื้อแหละไปแก้ไขให้เจ้านี่มันมีผู้แก้ไขให้ใครอยู่ใช่ก็แล้วก็อดสะพยายามหาลูกเอ้ยเนาะเออ
อืม
พ่อแม่ก็คันยังเราคือเก่าอยู่เลยยังเออเออคือที่
แม่นพยายามหาแนวใดก็ได้
วางมือวางนั้น
พ่อ
มันช่องเสมอค่ะ
พ่อแม่ก็ให้โอกาสเนาะ
ไป
เพราะในเมื่อพ่อแม่ให้โอกาสส่ำนี้แล้วเนาะ
อันนี้ก็ให้โอกาสให้โอกาสให้พ่อเอแอฮาโอตายพร้อมโน่
แม่น
มาที่ใช้ หาย
คนเฮากว่าสิได้อยู่นำกันได้ฮักแพงกันต้องมีอุปสรรคแหน่จักหน่อยเนาะ
เออ
แม่นบ่อ้ายจอย
โยมื้อนั้นอาจ้อยว่าสิเมื่อบ้านละลูกละอะไรเอ้ยหมดแล้วยังไปดึงแขนไว้ผัวเราเราหักแพง
สายแน่นจ้องเน่าว่า
มือมือมือแดกอะเนาะ
อืมเบาเวียงจนอึ้งเลยมื้อน่ะเนาะ
ง่ายๆซะ ให้บ่เวียนหมายไทยมาบ่เวียง
แม่น เนี่ย
สายแน่นจ้องนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ
เจ้าร้องเพลงไป
แม่นบ่ไอ้จ้อยใส่แน่นจ้องหน้าบ่ไอ้จ้อยย้อนบุญวาสนาแล้วเนาะพ่อตู้จังพ่อกันเนาะ
เออ
ไปหนึ่งข่าวเมื่อเช้าเนี่ยสิตาถามเบิ่งอ่ะไปหนึ่งข่าวเช้า
ไอ้จ้อยแล้วน้อยจ้อย
ไอ้จอยบ่ไอ้จอยบ่คือไอ้หมุด
บ่ได้นึกได้ เป็นนี้
เออ เออ
อันนั้นนอนอยู่เถียงเถียงบ่มีหลังคานั่นบ่คืนนี่หรือว่านอนยังเนาะเออ
แม่
บ่มีในนั้นน่ะมุงหลังคา
มุงแล้วบ่
เราเฮ็ดแล้ว
โอ้ย
เราแปลงแล้ววานนี่
โอ
เรานอนแล้วสอง้คืนน่ะเนาะพันยังอยู่บ่คืนที่สอง
อืม
บ่พันอีก
พันแต่เขาเอาหนูมาให้
น่ะ
เอาหนูมาให้
เฮ้อ
แม่น
เอาหนูมา
เอาแล้ว
อ้าวแล้วก็
โดยมีคนเอาหนูมาให้บ่
แม่
จัดแล้วมื้อนี้เลขลาวออกซะพี่น้องเอ้ย
เออเหล้า
ทั้งลาวทั้งไทยด้วยเนาะ
เออ
เอาหนูมาให้จักโตไอ้จอย
หนูตัวเดียว
หนูตัวหนึ่ง
แม่
เอาแล้ว
อืม
เลขหนูล้วนแหละ
เด็กหนูสิบห้าได้เด็กหนูเนาะมีบ่สิบห้า
พันตรงกันก็ค่อย
หมูหนูเหรอ
ค่อยพันใช่กระแตบเอาหนูได้หนูเป็น
หนู
เออสิบห้าสิบห้าบ่
เช้าค่อย คืนนี่
สิบห้าห้าห้าเก้าห้าสามปองคำคือบ้านเฮาเด้งน้ำซัดน่ะนะ
เออ
คือกันคือกัน
แต่ว่าอยู่ไทยน่ะเพิ่นเด้งหนูยักมันคนอ่านได้กับลาวเฮา
หนูหนูใหญ่บ่หรือหนู
อันเดียวกันนะวะ
บ่อัน
น้อย
โอ้ยกันเดียวกัน
ตัวสัตว์น่ะนะเขาคำเฮาฝันเห็นหนูได้เขาแปลความฝันน่ะมันสิเป็นคนเละ
แม่นบ่
แม่นมันบ่แม่นเด็กหนู
คนเอาให้เนาะ
แม่นั่นบ่
จัดอะไรจัด
เดี๋ยวปันเห็นหนูเขาก็หนูเหรอ
แม่นบ่เบาคำไผ
จัดแล้วจัง
เอ้ยหมดบ่ได้ฝันบ่ใช่เอ้ยหมด
บ่บ่ตู้
เจ้านะ
ได้ถูก
บริซื้อให้จะถูก
พักผ่อนแล้ว
เออ
ตอนนี้เรายังพักฟื้นเราอยู่เรายังพักฟื้นโตเราอยู่เราบ่
เคยซื้ออยู่แล้ว
พักฟื้นทางกายอยู่
ค่อยอัน หาร่างกายเรายังบ่ค่อยเต็มที่ปานใด
ดีใจน้ำอยู่
กินข้าวกินน้ำก็ไปช้างชำมือนี่มื้อเช้านี่ไอ้จอย
มีกับไข่
ไข่ไก่
เนี่ย
ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดบัดนี้สู่กิน
เคยเลย
เออ เมียเฮ็ดสู่กินมาบัดนี้ เริ่มสิเปลี่ยนสิแปลงแล้วจบแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้เราก็เฮ็ดฮอดอันร้านอาหารมาหลายบ่อนแล้วก็บ่
แม่นเราเป็นเชฟผู้ใดแต่ก่อนนะว่าลายเติบเรื่องสิมือเฮ็ดแนวอย่างในกินนี่แต่ก่อนเอ้ยหมด มีทอมื้อเช้านี่บ่เพิ่นเฮ็ดนึ่งข้าวกับเฮ็ดกินนะหรือว่ามื้อวานนี่ก็เฮ็ดคือกัน
ร้านผมเฮ็ด
วานนี้เพิ่นก็เฮ็ดอีกเออโตก็จบแล้วเนี่ยนะเนอเบาหลี
แม่นแล้ว
นี่ก็พอบอกแล้วไปเช่าโหเรื่องของนั่งแบบเฮ็ดอิงแต่ผัวหลายก็บ่ได้
โอ
อืม้ ให้ให้เฮ็ดคิดเองนั่นแหละเฮาเป็นลูกเป็นเมียเป็นในครอบครัวก็เฮ็ดกระทบกระทั่งลูกผัวหลายก็บ่ได้
บ่ได้ได้อย่าหมดเลย
พ่อก็บอกแล้ว
ทางได้พอมันว่า
ว่าแล้วโอ้บ่หันบ้านจังซี่โอ้ในการมันคงค่าเลยเฮาจ้ะโอ้นึงก็นึงเฮาค่าเวียกบ่รู้ก็เป็นมันอันนี้ดอกมันค่าช่วยกันให้กันเจ้าบ่มีหยังก็มีแต่ผัวหยังก็ผัวเขามาเฮ็ดให้กันได้
แม่นแล้ว
มันก็บ่ถึงขั้นดอกบอกไปอย่ามันถึงขั้นซื่อๆอย่าละอาย
ลงดูโพดจน
อายบ้านเมืองหมู่แล้วเฮ้ย
บ่ บ่เด้งหยังเลย ถามพ่อจ้อยดูลงจากคิวแล้ว
อ๋อตกเนาะ
ฮะ
ของเรามีความคิดเห็นอะไรนี่ฮะ
เย็นยัง
เรื่องนี้ล่ะ
เออสิว่าแค่ไหน
ฮะ
ว่าไปหอดใส่
พ่อตาเพิ่นก็เว้าแม่นความพ่อตาได้นี่เนาะตามที่ข้อยฟังเนาะพ่อตา
อืม
เราก็สอนเนาะตัวใดมันดีก็
เห็นนะเพราะว่าคันแล่นใส่อีกเฉพาะกัน
บ่ว่าไผก็คือจะ
โอ้ยอยู่ไปซื่อๆพอก็ได้
เปิดกระเท่าแล้วเนาะ
เออว่าพื้นเฮือนที่อยู่ก็
ยังจิโยดทับหัวแล้วคันขึ้นอยู่
มันจักสิทับเมื่อใดโย่นะทุกข์ตัวทุกข์ล่ะลูกก็เห็น ไม่ซังสาดก็หมดเลยพื้นหัวกินหมดอ้าวสิกินหัวคนสาดมันหักบ่กินเนาะหัวคนความทุกข์เลยคันเฮาบ่คิดจะได้ทุกข์บ่ได้แล้วทุกข์ไป
อึ้งเลยว่าบอกคำพายเจ้านะ
อึ้งเลย
เอาถามไอ้จ้อยด้วยคำพายเจ้านะ
เฮ็ดจังได๋อาจอยสิมีเงินมาเฮ็ดฮีตคองบัดนี้ฮีตคองบ้านนี่
เดี๋ยวหานี่นะ
เพิ่นให้โอกาสให้เวลานี่โดนปานใดพอเฒ่าจักมื้อนี่
วางสองเดือน
สองเดือน
อือ
สิหาทันอยู่บ่อาจอยสองเดือน เงินสามล้านกับหมูตัวหนึงนี่หมูก็จักใหญ่เติบบ่จักเหล้ายาอีกแล้วเนาะหาเพิ่นมาเลย
โอ้ยทำร้านหั่นมันบ่พอดอกโหชื่อนี่แหละอือเราย่าเจ้าอีก
เรายาปลาปิ้งเป็นใหญ่ช่ำเนาะ
โอ
แม่น
เดี๋ยวนี้
้ย
มาหาเพิ่นเฮ็ดบทบันทึกเซ็นนั่นเซ็นนี่ก็เฮาได้อันเสียค่าให้เพิ่นอีกหัวหน้าจุหน้าหน่วยอีกนี่ เพื่อเฮาสิมาครอบให้ว่าเฮานี่เป็นคนอยู่ในบ้านนี่เพิ่นยั่งยืนให้ว่าเฮานี่อยู่ในบ้านนี่เด้
นั่นแหละ
คันเฮาบ่เฮ็ดนี่หมายความว่าเฮานี่มาอยู่นี่
โอ้
เป็นคนแบบ
คนตกหล่น คนจักบ้านที่ไสตกหล่นสิไสมีผู้มาหลักมาเล็บหมดเขาใช้เจ้าแล้วว่าเห็นแต่เท่านั้นแล้วมันอยู่หั่นว่ะโอ้โห
ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องที่บ้านเนาะ
บอก
ให้ในบ้านอำนาจการปกครองหัวหน้าจุหน้าหน่วยเพิ่นรับผู้นำ
เออเอาคือหน่วยบัดบัดบัดเมืองนั่นแหละเขาห้ามพูดอะมันเพราะงั้นโลกอะนี่คือคนหลงได้โลกไป
สองเดือน
บ่ให้อยู่ชื่อใดต้องจะลือหมูลูกหูเด้อืมคนหลงคนใต้เจ็บขายไปไปเบิ่งไปเบิ่งพอมานอนหรอเมื่อนอนจะมาชุ่มมวยหมูคือเอาแหล้วประตูเจ็บตัวใครไผจะเบิ่ง
ไปนำบ้าน
ไผสิแล่นหาไผเนาะ
เนาะเฮาต้องเบิ่งหมูหมูต้องเบิ่งเฮาว่าให้ไปขมือดอกบ่สิให้มือไปทีนึงไปจอบไปเยี่ยม
คันมีคนเจ็บคนป่วยในบ้านนี่นะ
ผู้อยู่ผู้ปะ เออ
ไปเยี่ยมไปจอบไปเบิ่งกัน
เออ เบิ่งกัน
เจ้าเจ็บเจ้าเป็นข่อยเจ็บข่อยเป็นก็ต่างคนต่างเบิ่งกันเนาะ
เออ เข้ามาเฮาเป็นหยังก็ได้
โอ้ เฮาไปหาหมู่เฮาไปเบิ่งหมู่บัดเฮาเจ็บเฮาเป็นหมู่ก็มาเบิ่งมาเยี่ยมเฮา
อือ มา มาเออ มาเยี่ยมกัน
แนวนั้นพี่น้องเอ้ยคนในบ้านหักแพงกันเนาะ
อืมเวียกงานให้กันกันเขาไปเวียกไปงาน เขาว่าเป็นช่องคนเวียกเขาไปอ่าพวกก็เฮ็ดต้นมันจะตัวพวกเฮ็ดเฮาผู้เป็นเมียเฮ็ดกินเฮ็ดหยังนี่น่ะ
โดย มีงานแบบว่า
เออ มันเวียกเฮาก็สบาย
งานรวมแน่เนาะงานส่วนตัวแน่
อืม
คือว่าแบบนี้ได้ชาวผู้เฒ่า
กัน
สมมุติว่าสองเดือนหาเงินมาเฮ็ดที่เฮ็ดของทางบ้านบ่ทันนี่สิ
โย
เฮ็ดจังไดนี่
เขาบอกเลยเมื่อเช้าลูกนี่ก็บอกว่ามันเพราะอะไรนี้นะพออภัยให้อยู่แล้วคันวิทย์ท้องเดือนไปเลยหาชูไปที่นี่เสียกะว่าบ่ได้แล้ว ไปเดี๋ยวไปอยู่ใช่อยู่ปะกันนี่ก็ปะโอ้ไปก็บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ได้
เว้าในนั้นเลย
เออ
คันว่ากะมื้อใดก็สิหาบ่ทันภายในสองเดือนแล้วให้
เออ
ให้หาทางไปรถแต่เดี๋ยวนี้รถบ่แม่นว่าลายนี้เนาะ
เออ เหมือนไรนี้
เอาแล้ว ว่าจังได๋ซะไอ้จ้อยบัดนี้สิทันอยู่บ่ล่ะบัดนี้
กัน ให้พอช่วยก็บ่บ่มีเนาะคือลูกเห็น
ทันเนี่ยบ่ทันสองเดือนเงิน
โอ้ย มากระปู
แต่พอแต่หมูก็นั้นก็สิอันนั้นอยู่บัดมันผัดสิกว่าหันบัดนี้อย่างที่ไล่มันก็ตกอยู่5
กลัวอยู่แล้ว
6ล้านปะ
แม่น
เออพูดแล้ว
เพื่อเส้นนั่นเส้นนี้อีกเด้
ลองทักตั้งแล้วบ่ทันก็ลองเบิ่งหั้นแหล้วไอ้จ้อยเอ้ย
เนี่ยเราย่าเจ้าอีก
เนาะบ่บ่ลองบ่ฮู้เลยตัวนี้ บุกบืนได้เฮ็ดจังได๋ซะเฮาก็
ถามไอ้ลาวดูแม่นบ่ไอ้ลาวปะ
แม่นบ่เรา
เพราะวันนั้นมาคิดเบิ่งว่า
อ่าสไลด์
มัน
คัน
นั่นเอง
บ่เกินความพยายามนะ
มีวัน นันชิโน่นี่วันเหตุฐานนันชิโน่คันเขาเอาคนไปสองคนผู้เมียเลยโอ้เดือนเดียวก็พอแล้ว อืม
คันเฮาตั้งใจเนาะ
ปล่อยไปตัดน้อยลงเงินเผาถ่านสิได้ป้อเฮ้ยสองเดือนนี่หกล้านนี่
ยากอยู่เด้อเนาะ
ฮะ
จังว่านี่แหล้วเฮ็ดจังไดหาวิธีทางออกแก้ไขซอยทางไอ้จอยบ่อยู่เราคิดหนักเลยเดี๋ยวนี้นะย่านบ่ทันเดี๋ยวนี้บัดอยากอยู่นำเมียแฮงเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นว่าสองเพิ่นว่าสองเดือนเนาะเพิ่นก็พัดเวลาให้ได้
เขาก็คิดอยู่ อืม
คันว่า
จักสิให้ลูกหาหยัง
สองเดือนก็บ่ทันแล้วให้ฮุบเครื่องนี้เดี๋ยวนี้โลด
แม่นให้เริ่มนี่แต่เดี๋ยวนี้
อ่า
ดีกว่าแล้ววะ
ถ้าทางเมตู้มาบ่มาจักเทื่อเนาะประตูเนาะ
อูโคอยู่เลยคำว่าแล้วมัน
แม่นสองเดือนแล้วนะคันยังบ่ได้แล้วพากันไปอยู่บนอื่นแล้วอะนะ
เอ
อันนั้นละหนึ่ง
อ
บ่แล้วบ่ได้ให้ฮอดสองเดือนได้ละเว้านะ
ครั้ง ฟังฟัง
เนาะพ่อเฒ่าคันกะว่าสิบ่ได้แหละให้หาทางดูได้
ก่อน ขออนุญาตอันถามทั้งประตูหน่อยหนึ่งเด้อประตูเด้ออ่าเฮาสิขออนุญาตวัดพื้นที่
ให้บ่าวเวียงถามก่อน
อ่าตรงนี้บ่งเฮาสิอ่านี่นิมิตห้องนอนให้เจ้าใหม่
เนรมิต
เด้อ
ปาโต
โอ้โห
คักอลีบัดนี้
นี่แหละ
นี่นิมิต
โอ้
เจ้าสิว่าในไรเจ้าสิอันให้เฮ็ดอยู่บ่ให้พร้อม
เห็นดีบ่
โอ้
บ่เห็นดีบ่
เสียนดีนำบ่
หมดเลยเนาะไปที่นี่
เห็นดีบ่
บอก
เห็นดีอยู่บ่พ่อเฒ่า
แม่มันนี้เนาะ
เห็นดี
อ่าว่าฟันเจ้าจะเป็นจริงหรือบ่เป็นจริง
โอ้
อ่า
แล้วอันมือผัดไป แต่ว่ามื้อนี้เฮามาวัดพื้นที่ก่อนเนาะ
จะเป็นจริงเนี่ยคันว่านั่นนี่
อนุญาตอยู่แล้วว่า
โอ้ย
โอ้ย
นั่นเลยให้นี่
โอ้ย
นี่ได้อืมเว้าชื่อแหละ
พอซื้อเนาะประตูเนาะ
คันได้ ได้นี่โอ้ยได้บนใต้ใช้แล้วบนหมู่
บอก
บอนมือ
ใช้บนใต้ใช้นี่เนาะ
เอาเลย
บอนมือเฝ้าเนาะ
น่าเขาจักอยู่ใช้
บอนหมู่แบบว่าบางคนเขาเจ้าบ่อยากมาเด่นมาหัวนำเนาะ
เออ
เอ
ว่า
อ
บางทีเขาตายไปเอาคุบแล้วไพ่อยู่นำเฮือนนะ
ตอนแรกอ่าว่าจะถามแม่ตู้มาจังสิบอกแล้วบัดนี้แหละทางเงินอ่าแม่ตู้ยังบ่มาได้เริ่มแรกเขาว่าสิขออนุญาตทางแม่ตู้นำ
ขออนุญาตประตูก่อน
อืมบัดนี้ขออนุญาตเจ้าก่อนนะเวลามันก็สิอันนั้นแหละเฮาก็เลยเอ่อถามนะเฮาสิวัดได้บัดนี้วัดเบิ่งพื้นที่ได้บัดนี้
วัดเลยบ่
เลย
เทกเลย
เนาะ
เออเอา
เฮาสิแทกเบิ่งเด้อ
เด็กๆวัดกับไอ้จ้อยนี่ให้จ้อยนี่ไปจับนะ
อ่าไอ้จอยเป็นคนอันนั่นก็ได้ใช่ไป
จับซอย
จอยไปจับซอยเฮาไป
บางเทื่อได้จ้างไอ้จ้อยเฮ็ดน้ำก็มีนี่
พอพอได้เงิน
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ไอ้จอย ฮะ
ค่อยเป็นกรรมกรหนนะ
กรรมกร
ซื้อซื้อตลับเม็ดมา
มันสมปูน
โอ้เพิ่นสิไปวัดเนื้อที่บาดนี้สิเนรมิตบ่อนนอน
เลือด
ปา
ให้
พอเฒ่าเพิ่น
โท
พ่อเฒ่าเพิ่นใหม่เนาะ
นี่นิมิตให้พอเท่าไม่
อืม
โอ้ดีใจนำล่วงหน้าพี่น้องเอ้ยอ่าดีใจนำดีใจนำ
นั่นแหละ
สิมันเพิ่นสินี่นิมิตวางใดเด้นี่เนาะพ่วงห้อมกันได้เด้
ดีใจอยู่ว่าพอตุ
แต่บ่ฮู้ว่า
เพิ่นสิเฮ็ดห้องนอนให้ไหม
โอ้ยนี่แหละ
สิใช้งบประมาณเท่าใดบาทนี่เนาะสิเบิดงบประมาณเท่าใดเด้อนี่
อืมหลายเติบแล้วนอนบ่แล้ว
หลายเติบเนาะ
นี่นิมิตใหม่แล้วบัดนี้
คันคันเช้าคือดินกับบ่ได้เอาชีเมตรทำเมตรเลยเอาชาเมตรก็ต้องตำนี้ทำนี้
โดยโดยโดย
ให้เอาซ้ำนี้
อื้อ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่
กันตำอันใด
จบคลิปนี้ไว้
บ่ให้เอาสูงบ่
ต่ำนะ
เด้อเนาะ
โอ้ยบ่ได้ทอกกับทอกเพียงมันก็จะเอาน้ำทางนี้ก็ตำเลยตัวนี้ให้มันเป็นเฮ็ด
โตโต
คันเฮ็ดแบบ
สมมติสมมติว่าไล่เฮ็ดขึ้นนี่อ่ะงามกกม่วงนี่ห้านได้อยู่บ่ซีนซีนขึ้นนี่
โอ้
จงไว้แต่พังนั้น
หานะบักเขาก็โตมันก็บักเลย
พูดโอ้
นี่ได้
ให้บักกระโตยังได้
ได้ได้ได้เนาะ
เอ้วหายพักกระโตมา
เลยดีนะ
โอ้ย
เลย
คะแนนได้บักเขาก็โตมันก็บักเลย
ดึงเจ้าดึงไปผูก
ปลูกเอาไม้เนาะพ่อเฒ่า
เออ
ปลูกเอาไม้ต้นมะม่วงนะ
เพราะว่าสิเฮ็ดให้มันต่อกับห้องน้ำนี่เลยนะ
บ่
สิเฮ็ดแต่ยังบ่ได้เฮ็ด
วัดไว้ห้องน้ำนี่
เออ
เอาไว้เห็นห้องน้ำเลยใช่เนาะ
อันนี้ห้องน้ำเลย
คันว่าเพิ่นนี่นิมิตให้ไม้แล้วนะพี่น้องเอ้ย
แล้วคนมันอยู่นี่ อยู่บนบนเห็นใหม่เนาะใครแต่เธอ
ห้าเมตรบ่บ่เวียง
สี่เมตร
สี่เมตร
สี่เมตรดึงไปพุ่น
ถึงว่าพี่
ไป
คากกอันดอกไม้มีตู้บาดนี่
พากระยาลองดึงไปรถใส่บะจอย
ดึงนะฮะ
อ๋อเอายาวดีจักอันนี้ฮะ
ดึงไป
แล้วให้เพิ่นไปก้นไปปลูกวางไม้เนาะพ่อตุ
แม่นกกดอกไม้ปลูกไม้ก็ได้กก
บ่แล้วเนาะ
ใช่
กกดอกไม้อะเด้
กกดอกพุดนะ
โอ้ยมันจะไปเลยอะ
ก้นทิ่มก็ก้นดีดิ
อ๋อโต
ขนาดได้
นี่นิมิตให้
โอ้ย
มันบ่แม่นสองห้อง นอน
กบภาวะที่กบเผาที่ได้ตัด
ห้องน้ำติดหนึ่งพุ่นเด้นี่ฮะกว้างอะดีกกข้าวผู้
จะได้อยู่
บ่ดอกบ่ตัดดอกกกข้าว
นั่นเนาะตกอยู่วางนั่นเนาะ
จะได้กบเผา
เก้าเมตร
บ่ปตัดที่หอนเหงาเผา
อ้าโห
บ่บ่ตัดแล้วกกข้าว
บ่บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่หวยคือดึงบ่ฮอดเหงามัน
ได้ได้ บ่คำเพิ่นนะนะนี่คุณเก้า
กกข้าวมีกกเดียวครับ
มันผัดดกได้
ไปดึงไปทางคุณทีนึง
มะพร้าวบ่รู้จะได้
ไผอันไผไผขึ้นขึ้นได้ขึ้นนั่นเปล่า
ไปขึ้นได้
ได้ขึ้นมะพร้าวได้
ขึ้นลงมากิน
อ่าครับประตูเราจะให้กินฮอดหมูข้าว
ขึ้นตรงขึ้น ขึ้นบ่ได้แหล้วเฮานี่ยอมแล้วประตูยอมแล้ว
บางนี่บ่
บางเลยงามัน
คอยกล้องคอยกล้อง
ลมสุหัวเลย
ระวังไอ้ประตูเราให้ย่านงามันร่วงลงมา
เออโอ้ย
งามันน่ะเก้าคูณสี่
นี้เนาะแต่ว่าบัดอันเพื่อ
เพราะว่าเฮ็ด
สมมุติว่าคำว่าเฮาเฮ็ดนั่น
วางนั่งลิ้นพร้อมเด้
มันก็สิได้ย้อนย้อนไปทางนั้นทางนี้เนาะแต่ว่าสิได้ชิดงามม่วงนี้ ออกเพื่องหนึง
สิทธิ์ออกขายทางนี้
เอ่อออกพายหนึงเนี่ยพวกข้าวเนี่ยอาจบางเทื่อบางที่อาจจะได้ตัดคือว่าในใดทางถามในตู้เพิ่นอีกเทื่อนึง
ขออนุญาตได้ตัด
ข่อยว่าบ่ตัดอะยับมาทางนี้ดีกว่าจักหน่อยบ่เวียงไอ้ข่อยว่า
มันสิตกอยู่หมู่นี้เนาะ
เออข่อยย้านข่อยเป็นห่วงกกพร้าวแน่นิดหนึงเด้เพื่อสิปลูกได้ต้นหนึงเนาะ
ต้นข้าวนี่ตัดต้นม่วงได้ดีกว่าเนาะประตู
เพราะว่าประตูเราอยากไล่อยู่บริเวณนี้อยู่แล้วนะ
ต้นข้าวนี่ปลูกยากเลยพี่น้องเอ้ย
เราอยากไล่อยู่บริเวณหมู่นี้แต่มุง
เขาปลูกแล้วตั้งเท่าไหร่เทื่อแล้วยังบ่ได้กินข้าว
เออ
สมมุติว่านั่นก็
หมากเลย
ให้มันใกล้กันอยู่นะ
จังจะได้อันนั้นแล้วอะอ่าเสาประมาณหกต้น
มันติดกัน
เสาหกต้น
เห็ดชงมูเล่นแบบชัดลงไปแบบสั้นเด้
อ่าโตได้เฮือนโมเดิร์นบัดนี้ฮะ
ฮะหันหน้าออกนอก
นี่นี่มี
ฮะ
บอนนอนให้พอตู้
เดี๋ยวลองเบิ่ง
แม่น
วัดให้เอ่อทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากให้วัดแต่เมื่อวานนี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อตลับเม็ดมากะพื้นที่ตรงนี้อะไร่อยู่อ่าตรงนี้อะแบบว่า
อืม
พอพอเฮ็ดไร่ตำตำแบบว่าอ่างบประมาณบ่หลายปานใด
อัน
ได้นี่เด้เอียงมาทางนี้เนี่ยก็ได้
อันนั้นนาทีมันให้มันกว้างมันคันว่าพอสิมางอมันหัวกับมันยังนะ
อันใด
คนเราอย่างนั้นมันเลื่อนเนาะ
เออ
หรือว่าเฮ็ดปิ้นหน้าไปทางนั้นบ่
อ๋อ คำว่าเจ้าคำสมมุติว่าคำว่าย่านมันบ่กว้างก็มั่งออกก็ได้เนาะ
อยากเป็นเป็นเป็นนามันได้เป็นนาพุ่นบ่
ปินออกมาแบบนี้นะออกมา
เป็น
พี่นาออกไปทาง
ในห้องห้องน้ำนี่
โอ้
ตะกี้ตอนแรกเขาว่าจะม้างห้องน้ำบัดนี้แหละบ่ม้างแล้วบัดนี้ห้องน้ำป้าไว้คือเก่า
มันนาเฮือนมันก็ บ่บ่คักเนาะลูกว่าเลย
ปินหน้าทางนั้นก็ได้
อื้อพุ่น
เพราะว่ามันมีซอยด้วยตุ
พอ พอสิมางัน
แล้วเอาดะมามันพี่
อ๋อ คือว่าเจ้าอยากเจ้าอยากเฮ็ดไปซี่บ่
ละ
เออ
มันจะเป็นกว้าง
อ๋อทางประตูเพิ่นอยากเฮ็ดออก
จังบ่ได้บักก็เผาเนาะเพิ่น
บ่ได้บักกกกม่วงนี่ก็บักบ่หลาย
คือ เออเฮา
อ๋อเพราะ
เป็นหัวมาพี่
ม่วงต้นม่วงใหญ่เลยนี่นะ
อันเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าจะให้มันอยู่กับห้องน้ำหั้นนะ
นั่นม่วงช้อต้นน่ะเนาะ
เออ มันก็ติดเฮาก็เฮ็ดติดเลยคือกัน
เฮ็ดเฮ็ดช่องมานี่เฮ็ดเฮ็ดประตูออกหมุมนี้เนาะ
เออ
เออ
ได้
ประตูออกไปแบบเข้าไปนี้
น่ะ ห้องน้ำก็ไปห้องน้ำก็บ่ว่ามันห้องน้ำอัน
แล้วจึงมุ่งย้อนลงไปเลย
เออ
มั่งกระเทิบตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งปรึกษากับอันทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกก่อน
มุงมุงสังกะสีหั่นให้มันให้มันอยากจุดนี่เนาะ
แมน
โดยเพราะว่าต้องมุงมุงอันอ่าถ้าว่าได้เฮ็ดอันนี้บางเทื่อบางที่ตัวนี้น่ะอาจจะได้ดื้อตัวนี้
เฮาก็ใส่หอกเอา
เออเลือกออกเลย
เพราะ มันจะได้มุงเดือมตัวเทิงนั้นตัวตัวนี้อะลื้อออกตัวนี้
เออ
เพอมันทรงมันสิกวบลงไปชัด
เออ
อ่าแล้วมันสิอันน้ำไหลสิตกคุณเลย
กลัวมาแล้วว่าว่าว่าอยากมากเท่านี้ก็บ่มากมันคือ
เพราะว่ามัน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 สิงามมันสิไปตามเบรกมันนะ
คือพอเว้านี่ เออ
ตามแบบเพิ่นส่งมาให้อะนะ
เออๆๆ
เดี๋ยวสิเอาเบรกให้เจะเบิ่ง
อ๋อ
มีแบบอีก
เออ
ว่าตามรูปแบบแบบว่าคือว่าเคยแบบ
เดียว
อ่าทรงแบบเสาอัน
รูปแบบ
เก้าต้น แบบหกต้นแบบหยังนี่นะ
เราจะบ่ได้
มีเพื่อนใหม่
นี่คือว่าถามเบิ่ง
เปิดใจฮะ
หาแบบกัน
อ่าดีใจน้ำพอตู้เนาะ
โอ้
พอพอเอ้ยหมด
อันนี้ก็ชาวบ้าน
ต้องให้ไอ้จ้อยเขาไปนั่งใกล้แล้วเว้ยนี่
อืม ชำบ่ได้
อืม
ช่างเลยเนาะชำ ชำบ่มีทางเราแหละบ่ได้เมื่อใดก็บ่ได้เลยว่าโอ้ย
งามอยู่บ่แบบนี้ประตู
ยืนออกยังไงก็เห็นครับ
เห็นอยู่ดอก
เห็นอยู่ดอกเราก็
เออ
เรากับได้ตานั่นปะนั่น
เห็นอยู่บ่
เออเห็นโอ้พูดมาแบบนี้ล่ะเอาแบบนี้แหละเนาะ
เอาแบบนี้บ่
เออโอ้
นี่เด่น
โอ้แล้วสิได้เฮือนใหม่เลย
แม่นแล้ว
อันอันเป็นเป็นหัวมาพี่บ่อันอันอันโหเนี่ย
ฮะหัวมันเนี่ยเขาอยากปิ้นไปทางไหนก็ได้แล้วแต่
เออเป็นพี่แหละหัวสนามมันกว้างสถานคนดินคนหยังเนาะ
มันเป็นหัวพี่ก็เป็นหน้าพุ่นแหล้ว
เป็นหน้าไปพุ่นคนมาดิ่นทางนั้นพอเฒ่าเขาต้องเป็น
แม่นแล้ว
เออ
หน้าไปทางนั้น
มันคักอันนี้มาโอ้โหขมังเผาพี่มัน
โอ้บาดนี้แหละหมู่คู่สิได้มาเล่นนำเนาะเออ
ในเฮือนงามมันก็มีแหล้วหมู่ผู้มาดิ่นหลาย
แม่น
สมมุติว่าดึงดึงดึงไปพุ่นก็สิได้อยู่เก้าเมตรเนาะ
ได้แล้วฮอดสิบ
ได้ดึงจากตรงนี้พุ่นเนาะ
สิบกว่าเมตรผู้
หัวควบหาไปแล้วนะอันนั้นนี่นี่มากทิมเลย
เราสั่งให้เขามาเลยบาท
เออ
ฮะ
ว่า
คนเอาไปปลูกแล้วผักหอมเนาะผักหอม
เออ
เออ
มันนั่นน่ะ.